ว่า น้องแบนไม่มา
เพราะ
เพราะว่าอะไร
ว่า
แบนมาไม่หลี สิโกหกแค่ยังแต่แบนมา
วัด
ไปสวนลูกทำไม
พระแล้วค่อย บ้าน
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทานติอายุวโนสุขังพะลัง
พี่บัวแต่ว่าพี่บัวน้ำบ่อาบอยู่แล้ว
ที่ว่าน้ำบาป
อันนี้สาวอุ้มอาบอยู่นะคะน้ำ แต่พี่บัวน้ำไม่อาบโอ้น้ำบ้านเพิ่นบ่ไหลหรอวะ
เหนือ
ตื่นสวยสิน้ำตื่นสวยก็น้ำบ่ไหล
เฮ้ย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 หมาไล่เลย แบนอยู่ไหมนะ
ไม่รู้ว่ะ
แบนไปใส่ครับ
นี่
อันนี้แบน อันนี้ เออเอาแบนมาอยู่ แบนไปใส่
นี่ว่ะ
หนีเด้อหนีเด้อ ลูกไปในเสียหนีเด้อเตะเด้อ จับบัวไว้เออจับบัวไว้
เอ้ย
จับบัวไว้ เดี๋ยวเจอพลังแห่งเบนเทนเลย
สีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทันติอายุวโนสุขังพะลัง ไปไหนบนหรอคุณยาย
ไปแห่งาน
เป็นงาน
แบนไปแห่งาน
อยู่ไหน ไหน
โอ้โหเลยลูกเอ้ย
ไปไหนเลยว่ะ
ไปศรีสะเกษ แบนอยู่ศรีสะเกษ สาวน้อยไม่ทันแล้วครับ พุทราเรา พุทราเราอยู่นู่นพลอยพุทรา นี่นะฮะ ช้างครับ นี่ครับเห็นช้าง
พ่อหายัง
สวยงามมากเชือกนี้
พ่อหายัง ที่ได้เห็นตาพลอย
ราคา ไม่ถึงล้านนะครับ
พ่อพลอยหายัง
ช่วงนี้ช้างถูกมาก
งานข่าวกับเรื่องเพื่อน ของตั้งเรา
พลอยหายัง
ค่อยหาแล้วครับ
เฮ้ยอยู่ไหน
นี่เขามีตังค์ไม่ถึงเลยนะ ทางไหนเนาะมาของผม
ไอ้
นายทุนครับมีช้าง
ฮะ
แต่ว่า คนเลี้ยงไม่มีนะฮะ นี่เขาก็ไปซื้อมาจากภูเก็ตนะครับ
ไปด้วยกันนะคะ
เพราะว่า
ด้วยกันไปกับแถว
ไม่มีคนเลี้ยง
ไปเด้อพี่น้องเด้อไปหอดวัดก่อนจะค่อยไป
พอไม่มีคนเลี้ยง
ทำงาน
ช้างก็ผอมนะ
พัดไปตีไหม
คนเลี้ยงน้อยอ่ะไม่หรอก ช้าง 45 เชือกแต่ก่อน สมมติว่ามี 45 เชือกก็คนเลี้ยง 45 เชือก แต่ทีนี้ไม่มีเงินให้ ไม่มีเงินจ้างควาน ก็เหลือควานแบบว่าไม่มีค่าจ้าง ให้กินข้าวฟรีอะไรฟรีเงี้ย เลี้ยงจ้างควาน
ท่านนะคะที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้กับน้องอุ้ม
พม่ามั้ง ควานพม่าก็จะกลับบ้านไม่ได้ บ้านก็เศรษฐกิจไม่ดี อยู่นี่ยังได้กินข้าวฟรีเลย อยู่ไปฮะ 15 คนเลี้ยงช้าง 30-40 กว่าเชือก มันจะอ้วนได้ไงเห็นเริ่มผอมเริ่มผอม เขาเลยเลือกขาย เดือนนี้ขายตัวนี้
ในวันนี้ก็
เพื่อเอาเงินมาใช้ ในปางเดือนนี้ขายตัวนี้
เหมือนกัน วันนี้ก็เห็น
ขายตัวนี้ขายตัวนี้
เนี่ย
ถ้าเอาไว้นานกว่านี้นี่ช้างผอมติดนอนไม่ลุกเนี่ย เราสมมติว่าเรานะคิดว่าเป็นเราเองเราเลี้ยงช้างนะ เราเป็นเจ้าของควานเป็นเจ้าของปาง แต่ว่าเราไม่สามารถไปเลี้ยงช้างลูกเชือกเราต้องจ้างคนเลี้ยง เงินจ้างคนก็
เย็นขึ้นหัวลูก
ต้องคอยขายช้างทีละเชือก
มันจะเย็นจะบาง
ทีละเชือก ทีละเชือก ช้างก็
เลยนะคะ
อยู่ในป่ายางนะครับ หน้านี้ยางมันผลัดใบก็ไม่มีร่มอยู่อีก ครับบางเชือก เข้าไม่ได้อีกก็ โยนแค่หญ้าเอา โยนแค่หญ้าแค่น้ำ ขี้เคอขยะก็ไม่ได้เก็บก็อยู่ไป เอ้ย
ข้างหน้า
โอ้ยเหนื่อย มาแล้วเหนื่อยลูก ถึงวัดแล้ว
มาให้ใส่ ท่าน
ห้ามจำหน่ายลอตเตอรี่ เรียกว่า
คือข้างนอกตัวเนาะคนที่ให้ซื้อมาวัดแต่ซื้อข้างนอก
ช้างที่อยู่ในโครงการ ของเรา200 เชือก แล้วฝั่งของอบจ.อีก นะครับก็ยังเป็น ช้างที่ พูดถึงว่าไม่มีโควิด แต่ก่อนเราก็อยู่ได้นะ ไม่มีโควิดเราก็อยู่กันแบบปกติ นะครับได้เงินเดือนเลี้ยงดูช้าง มีโควิด เราก็อยู่แบบเดิมครับ ไม่ได้มีผลกระทบอะไรครับ แต่ช้างที่เขาตกงานมาอาจจะมีผลกระทบที่ สมมติว่าเขามีเงินเก็บนะ
เดินเร็วมาก
เขาก็เอาเงินเก็บออกมาใช้
เหนื่อยแล้วค่ะแม่
มาใช้มาใช้มาใช้
หอบแล้วพี่น้อง
พอ สักวันหนึ่งมันก็หมดนะฮะ เลยเป็นปัญหาของเขาแต่เรายังมีเงินเดือนมา เจือจุนเจือ ครับให้มันเสมอตัว เนื้อกินข้าววัดปะ ฮะ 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 อยู่บ้านไม่มีกินเลย อยู่บ้านไม่มีอะไรกิน ฮะ อยู่บ้านไม่มีอะไรกิน โอ้นี่ใส่สีม่วง FC แบบแปลกๆไม่เคยเห็น <laughs> เดี๋ยวมาเนื้อ เร็วเร็วเร็ว บัวบานจะไปไหว้พระ สีเขียวตากอยู่ครับ ไหน เดี๋ยว
แล้วบางเราจะลองขี่วัวมั้ง
ฮะ
ลองขี่
ที่บัวกับบ้านบ่ ไปเก็บอึบัวไป นั่นน่ะไอ้ไม้กวาดด้วยน่ะ ตรงเนื้อ พุ่นปุงกี้ปุงกี้พุ่น คุณไหมเคยกวาดด้วยพุ่น คุณไหม พุ่น แต่ตักขยะพุ่นนะ เอามาตักอึบัวเนาะ เอามาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวขอ ว้า ชอบต้นไม้ต้นนี้มาก เนื้อนี่เนื้อ เอาทิมตรงนี้นะหลังกำแพงนี่
เขาจะเอาช้างแฝกไปไหนคะช้างไปไหนคะ
โอ้ขี่วัว เอาขี่วัว
เดี๋ยวขากลับก่อน
สร้างนี่นะ อ๋อสร้างประสบกับเขาว่าสันเนาะ โอ้น้องหูได้กำลังหูได้
ไหว้พระก่อน บัวบานจะไปไหว้พระนะครับวันนี้ ต่อจากนี้ไป ท่านจะได้รับชม ดู โอ้โห หยังเหนียวหยัง เอาเนื้อไหว้พระลูก ไหว้ไงไหว้งั้นนะ เออ นะฮะ รอดูกันในคลิปต่อไปนะผม สวัสดีครับ